สวัสดีครับ วิดีโอตัวนี้เราจะมาแนะนำนะครับโน้ตบุ๊กสายทำงานบางเบาเลยราคาไม่แพงด้วยสำหรับ Acer Aspire ห้า นะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างไปชมกันต่อเลย Acer Aspire ห้า นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี นะครับ Panel เป็น ที เอ็น เกรดสูงเลยนะครับ ติดตั้งคีย์บอร์ดแบบ Full Size มาให้แน่นอนว่ามีปุ่มตัวเลข Numeric Pad ด้านข้างด้วยนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อก็ครบครันไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ สามจุดศูนย์ Type C ด้วย เอส ดี Card Reader LAN อาร์ เจ สิบห้า ก็มาอย่างครบครันเลย น้ำหนักเพียง สองจุดหนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้นเอง สำหรับสเปคนะครับ มาพร้อมกับชิปประมวลผลนะครับ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า แปดสองห้าศูนย์ ยู นะครับ การ์ดจอเป็นการ์ดจอแยก NVIDIA GeForce เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ หน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี Panel ที เอ็น เกรดดีเลยนะครับ RAM สี่ กิก นะครับ มาตรฐาน ดี ดี อาร์ โฟร์ Storage เป็นนะครับ ฮาร์ดดิสก์ขนาด หนึ่ง เทราไบต์ รวมกับการทำงานกับ Optane นะครับ สิบหก กิกะไบต์อีก ทำให้เสมือนเป็น เอส เอส ดี ทั้งลูกเลย Windows สิบ แท้พร้อมใช้งานทันทีนะครับ ประกันเป็นแบบ สอง ปีนั่นเอง น้ำหนัก สองจุดหนึ่ง กิโลกรัม ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก สิบห้า นิ้วที่เบามากๆเลยนะครับ Acer Aspire ห้า นะครับ รองรับการทำงานที่หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปนะครับ อย่างเช่นงานเอกสารนะครับ เล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ รวมไปถึงนะครับ การดูหนังสตรีมมิ่งออนไลน์ด้วย YouTube Netflix ก็สามารถทำได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ตรงนี้มาพร้อมกับ Windows สิบ แท้นะครับ พร้อมใช้งานทันทีเลยเมื่อเปิดเครื่องในครั้งแรก ระบบเสียงนะครับ เป็น Acer True Harmony ทำให้เสียงเนี่ยฟังชัดแน่นอน แล้วก็เสียงทุ้มเสียงแหลมเสียงเบสมาเต็มแน่นอน สรุปนะครับ Acer Aspire ห้า นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กราคาไม่แพงมากนักนะครับ เหมาะสำหรับนักเรียนนะครับ นักศึกษาคนทำงานเลยที่เอาไปเล่นเกมก็ได้นิดๆหน่อยๆนะครับ หรือว่าเอาไปทำงานปกติทั่วไปเนี่ยก็สามารถทำงานได้อย่างลื่นไหลทีเดียวนะครับ เพราะว่ามาพร้อมกับ Intel Optane Memory นั่นเองนะครับทำให้ฮาร์ดดิสก์ทั้งลูกเนี่ยเสมือนว่าเป็น เอส เอส ดี ไปเลย รวมไปถึงนะครับ สามารถพกพาได้อย่างสะดวกสบายด้วยน้ำหนักเพียง สองจุดหนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้น กับหน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่บางเบาพกพาได้ง่ายทีเดียว